ความประทับใจก็ลูกหลังจากที่เรียนใช้เวลาเรียน 4 ปี ลูกก็ชอบที่จะมาโรงเรียนเป็นสิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยฮะว่าตื่นเช้ามาปุ๊บอยากไปโรงเรียน อยากทำการบ้านอยากไปเล่นกับเพื่อน แล้วก็ทางโรงเรียนมีกิจกรรมต่างๆ ที่ให้เด็กๆกล้าแสดงออกครับ ครับก็อันดับแรกก็คือได้รอยยิ้มความสนุกสนานจากเวลากลับไปที่บ้านนะครับพร้อมกับเล่าเรื่องสนุกๆที่โรงเรียนให้ฟังนะครับเพราะทั้งปัจจุบันนี้ก็อ่านออกเขียนได้เริ่มสนุกกับการอ่านสนุกกับการเขียนวาดรูปและกิจกรรมต่างๆครับ ก็หลังจากที่ไปสำรวจโรงเรียนหลาย ๆ ที่มานะครับโรงเรียนจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับว่าในเรื่องของทั้งสถานที่เรื่องของความปลอดภัย แล้วก็ มีปฏิตาตั้งเป้าไว้ว่า ลูกต้องอ่านออกเขียนได้ครับซึ่งแสดงให้เห็นด้วยตอนที่เรามาดูโรงเรียนครับ ครับก็ ในเรื่องของความปลอดภัยและการตั้งเป้าหมายของโรงเรียนนะครับ ก็ตอนนี้ปัจจุบันทอฝันเองก็อ่านออกเขียนได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญ แล้วก็สนุกกับการที่จะมาโรงเรียน แล้วก็ตื่นเช้ามา แล้วก็มีอยากบอกป๊าป๊าว่าไปโรงเรียนอยากไปโรงเรียนจังเลยเพื่อที่จะไปร่วมกิจกรรมกับเพื่อนเพื่อนนะครับ